ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ใหม่แล้วนี่ New Showroom อันนี้นะครับห้องนี้ครับโอ้อยากแนะนำ นี่เลยแล้วกัน เขาเรื่องเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับ โอ้ยไม่เจอกล้องนานเลยเขิน วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วอาร์ตี้ฟรีแมนนะครับกับช่อง CFM Suphanburi นะครับผมเนี่ยเพิ่งจะได้ทำงานวันแรกเลย <laughs> ก็คือย้ายร้านกันนะครับตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ใหม่แล้วนี่ New Showroom นะครับ สถานที่ใหม่บ้านหลังใหม่ของพวกเรานะครับชาว CFM สุพรรณนะครับร้อนมากดำขึ้นด้วยโอ้โห ทุกวันเลยครับอยู่กลางแดด <laughs> จะเป็นเพื่อนกับแดดอยู่แล้วนะครับเราเคยพามาดูแล้วรอบหนึ่งเนาะตอนที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราย้ายเข้ามาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเอาของเข้ามาตกแต่งแล้วรถเข้ามาจอดเนี่ย สวยขนาดไหนนะครับไป นี่ครับ ไอแดงยอดนักสู้ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะเจอเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับก็จะเจอพนักงานคนสวยนะน้องกอยนะฮะ ตอนนี้กำลังเรียงของอยู่ แน่นปักเลย <laughs> อันนี้นะครับห้องนี้ครับโอ้อยากแนะนำ นี่นะครับ ก็เป็นห้องรับรองลูกค้านะครับ ตรงนี้เรามีโต๊ะสนุกไว้ให้เล่นด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายสำหรับติดโชว์ครับ สำหรับใครที่มีอยากเอามาให้ผมติดก็ ให้มาได้นะครับโลโก้กลุ่มอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดให้ทุกกลุ่มแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมยามว่างของลูกค้านะครับนี่ ผมจะมาเล่นโชว์ให้ดูก่อนหนึ่ง ผมก็เป็น ลูกศิษย์ต่องศิษย์ช่อยครับ ดูการเปิดก็รู้แล้วนะฮะจริงๆ โอ้โหเป็นไงครับแค่การเปิดก็ แล้ว ขอโทษคำหยาบเอาออกนะ เตะด้วยโอ้ย ต่องช่อย โอ้ย ยาก ยากจัง ไม่อยากจะคุยครับน้องๆ มารอระหว่างรอรถก็นี่เลยนะฮะ อยากกระซิบนิดหนึ่งว่า นี่มีโต๊ะสนุกนะครับ ไม่รู้ว่าระหว่างมานั่งรอซ่อมรถเนี่ย ใครจะซ่อมรถแพงไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มาลองฝีมือกันห้าวไปห้าวมาซ่อมรถแพงเลยนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะอันนี้อยู่ที่ฝีมือตัวเองตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์อะไรนะครับ จะหลบไปไหนฮะหลบไปไหนครับผม จะหลบไปไหนครับหลบไปไหนครับผม แหมเชิญ สวยสุดในร้านนะครับอยากจะบอกว่าคนนี้สวยสุดในร้านแล้วเพราะว่าคนอื่น40 อัพหมดแล้วครับ มาตรงนี้นะครับเย็นฉ่ำเลยแอร์จอ ก็จะมีอะไรที่เราย้ายมาจากร้านเก่านะครับ นี่คานหนีไปไหนครับเนี่ย คนสวยอะอันนี้ก็คนสวยเหมือนกันนะครับเจ๊ติ๋มคนงาม ยังไม่พร้อมด้วยไงออกกล้องต้องพร้อมด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นโซน ถุงมือหมวกแก๊ปนะครับ ช้อปปิ้งกันได้เต็มที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโชว์รถ นะครับ เห็นไหมพอ เอาของเข้ามาแล้วบอกเลยว่ามันแน่นนะฮะตอนแรกดูใหญ่ตอนนี้ดูเล็กไปแล้ว นะครับ เหมือนเดิมครับ เรามาที่นี่เราก็ต้องเช็คอินกันหน่อยนะ นี่นะครับโบร นี่จะเป็นโซนของห้อง service นะครับ ลิฟต์ เครื่องมือลงใหม่หมดนะครับ ลงใหม่หมดนะครับลิฟต์เครื่องมือเพื่อลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะโอ้ ใครจะเป็นคนมาประเดิมลิฟต์คนแรกนะครับผมรออยู่นะครับ นี่ห้อง dyno ฮะ ห้อง dyno นะครับยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ คือย้ายเข้ามาก่อนนะครับไม่อยากอยู่ที่เก่าแล้ว ตรงนี้ก็ยังเป็นบูธขายสินค้ายังไม่เสร็จดีนะครับ แต่ก็มาใช้บริการได้แล้วนะครับถึงจะยังไม่เสร็จนะครับ นี่เลยแล้วกัน เขาเรื่องเลยนะครับ ร้านใหม่นะฮะก็มีของดีๆมาอยากจะนำเสนอด้วย อ้าวโอ้โห อยากจะออกกล้องแล้วครับอยากออกกล้องแล้วฮะ โอ้โหขัดจังหวะน่าดูเลย เมื่อกี้พูดค้างครับร้านใหม่แล้วอยากจะมีของดีๆมาโชว์นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ FXR 4 นะครับ FXR 4นะฮะคันนี้ปี 2000 นะครับ Evo นะครับเครื่อง 1340 นะครับ คันนี้ถือว่าสวยมากกริบเลย Rare item ว้าวดูในสีเดิมแน่นอน ดูโห กริบกริบเลยคันนี้สวยมากครับสวยมาก สายสามเหลี่ยมต้องมีท่อเป็นท่อ Two Brother นะครับรถกอง SNS นะฮะ สวยครับคันนี้ กริบเลยนะครับ เสนอราคานะครับ 1,300,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับซื้อไปเนี่ยมีแต่ขึ้นแน่นอนผมจำได้ว่ารุ่นนี้2 ปีที่แล้วน่าจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่า ตอนนี้ล้านกลางแล้วอนาคตน่าจะเกือบ2 ล้านนะครับ นี่ กริบเลยคันนี้เดี๋ยวลองดูรอบคันดู สวยครับคันนี้ รถคันอื่นก็สวยครับ สนใจก็โทรหาผมเลย 0875932222 นะครับอาร์ตี้แล้วก็คนนี้ครับคนสวยอีกคนนะ 0841375545 ครับเจ๊ติ๋มนะครับ หันหลังให้ครับยังไม่พร้อม แล้วสำหรับของในตู้นะครับ ก็อยากซื้อก็โทรหาผมได้เหมือนกันแล้วก็เจ๊ติ๋มก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คนนี้ครับโทรได้เหมือนกันนะครับโอ้รีบปิดเลยรีบปิดตู้เลยดูสิ086ครับ306 222นะฮะน้องกอยนะครับแอบใหญ่เลยนะครับ แอบใหญ่เลย เส้นทางเคยอธิบายไปแล้วเนาะน่าจะมาถูกกันนะครับมาไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจรถนะครับดูในเพจได้เลยนะครับ CFM สุพรรณนะครับ อะไรก็ CFM Part and Accessory นะฮะ for Harley Davidson นะครับ เข้าไปกดติดตามได้แล้วก็ ดูความเคลื่อนไหวได้ในช่องทางของผมด้วยเหมือนกันก็ Facebook นะอาร์ตี้พีรวิทย์นะครับแล้วก็ Facebook คุณพ่อนะครับสมประสงค์นาคกุลพัฒน์นะฮะ ดูความเคลื่อนไหวกันได้ครับตอนนี้คน add กันมาเยอะแต่ผมขอโทษทีไม่ได้รับนะครับพอดีเพื่อนเต็มแล้ว 5,000 คนกดรับใครไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะครับผมลองมาเยี่ยมกันดูนะครับ อาณาจักรใหม่ของพวกเราชาว CFM นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะเราเคยพามาดูกันแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่ได้ grand opening แต่ว่าเราย้ายเข้ามาอยู่กันก่อนนะครับ มา รับรองว่าไม่อยากกลับแน่นอนนะครับ สุพรรณมาที่นี่ไม่อยากกลับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอเลยเนี่ย service จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอคิวแรกนะครับคิวหนึ่งโนหนึ่ง ฝาก FXR ไว้ด้วยคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากรถ ในเพจไว้ด้วยนะครับ เยอะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับผมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะฮะวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ ใกล้ 5,000 sub แล้วเดี๋ยวมีของดีๆมาแจกด้วยนะครับ ติดตามกันได้นะครับ ในช่องทางที่ผมบอกไป YouTube ด้วยกด sub เยอะๆ กดไลค์เยอะๆ กดเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ตังค์จะได้อยู่กับผมไม่ไปไหนหรอกนี่ เห็นตอนที่ขับเข้ามานะ น่าจะต้องผ่อนอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้จะต้องผ่อนอยู่นะครับ สงสารก็ช่วยกันกดด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรมากให้มาดูว่าเราย้ายกันมาแล้ว บ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ